ครับผมอยู่กับผมเจมส์สลิกอีกแล้วนะครับ วันนี้มาในกิจกรรม Golden Spin นะครับนะ ทุกคนที่เห็นเจมส์หน้าขาวไม่ใช่อะไรนะ คือเจมส์อาจจะการ stream นะครับนะ คือมี donate มา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ต้องทำหน้าขาวแบบตะมุตะมิให้เขา ใครที่อยากดูเจมส์ stream ก็เวลาช่วงๆเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับนะ อ่ะ มา ว่าด้วยเรื่องของกิจกรรมวันนี้นะครับ Golden Spin นะหนึ่งกระดานใช้ cash ทั้งหมดประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แต่ถ้าแบบ เป๊ะๆเลยนะ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะก็จะเคลียร์ทุกกระดานเลยนะครับ วันนี้คอนเต้บอกว่าอยากได้ตอเลส เอ็น ที จี บวกแปด เจมส์ลิสจัดให้ครับ ไปกันเลยฮะ Let's go เจมว่าใบนี้ใบท้าย แต่ถ้าถ้าดวงดีนะ ก็ออกไวหน่อย แต่ส่วนใหญ่จะออกใบท้าย ไปครับ ตุ๊ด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  ต่อไปจะเป็นการ์ด อ่า ถ้าให้เจมเดาน่าจะเป็นใบนี้นะครับนะ ใบนี้ อันแน่ ถือว่าใกล้เคียง ข้างๆกัน ไม่มีตังค์จะเติมไม่เป็นไรนะ เรื่อง เรื่องเสียตังค์ให้เป็นเรื่องของเจมส์สลิกแล้วก็ คนมีตังค์ เดี๋ยวจะหลอกให้หัวโกเลยข้อหาไม่เรียกว่าประสิทธิโชค ขอโทษได้มุ้ย ไปครับ นี่ไงมันออกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ์ด ห้าพัน เอ็ม ฮะ ห้าพัน เอ็ม ล้านหนึ่งครับ อืม ต่อไปก็จะเป็นการ์ด หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ็ม ครับ ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ฮันแน่ ต่อไปก็น่าจะเป็นการ์ด เอ่อ เก้าสิบหกบวกแปดแล้วกันอะ เป็นไง เอ่อ ต่อไปก็คงจะเป็น เอ่อ หกถึงแปดอะ เก้า overall เก้าห้าบวกอะ อะ อันแน่ แม่งใช่ทุกอันเลย เอาหวานเตียบ หวานเตียบไปครับ เรียบร้อยครับ หมดหนึ่งกระดานพอดีนะ ก็ คอนเต้นะครับ คอนเต้บอกว่าอยากได้โอเว่นนะ อย่าเจมเล็กจัดให้นะ เดี๋ยวเอาตอเลสไอคอนกับตอเลส เอ็น ที จี เลยไป คู่กันเลย <laughs> นี่ ไปครับ ไปกันอย่างไวๆเลยฮะ กดรับฮะ มาแล้วก็เปิดจากการ์ดเงินก่อนเลยแล้วกันนะครับ อุ้ย พันห้าก็โอเคอยู่นะ ปกติหลักร้อยนะครับ <coughs> นี่กระโดดขึ้นมาหลักพัน <laughs> หวานเจี๊ยบโหนี่มันหมื่นห้าเลย เอ่อ ตังค์มันมีอีกห้าพันนะ แล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับ โค้ดฝึกฝน มาดูกันว่าหกดาวเราจะได้อะไร โห งู มีกระทิงกับงูแกงกอง โหอันนี้ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยอะ ไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเลยว่ะ ปุ๊บมากันที่การ์ด <coughs> อันนี้ก่อน คอนเต้อยาก คอนเต้ให้เจมลิกเปิดหมดเลยไหม หรือว่าให้เปิดแค่ เอ็น ที จี หรือไง หรือว่าแบบเฮ้ยเปิดหมดเลยพี่ โห อาคาดิอุสมิลิกว่ะ คอนเต้น่าจะบอกให้เจมลิกจัดการแหละ เพราะฉะนั้นเจมลิกเปิดต่อเลยครับ <laughs> นี่ อยากได้โอเว่น อยากได้ผมละเขินไม่ไม่ใช่อยากอยากอยากได้ตอเลส เมื่อกี้เจมลิกพูดโอเว่นเหรอวะ ตอเลสสิฟ้า โอ้โห เอเดอร์สัน เขาเรียกว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ของจริงมันอยู่ที่หลังจากนี้ overall ร้อยห้าฮะ เอ้ย overall ร้อยหนึ่งขออภัยครับ overall overall ร้อยหนึ่งบวกห้าไปครับ โอ้โห โบรจะนะฮะ ทำกับฉันได้ยังไง มาครับ ยี่สิบสอง เอ็น จี ครับ น่าจะต้องคัดป่ะ มาครับ และนี่คือบวกห้าคารัสเชเลีย ไปครับ คารัสเชเลีย คารัสเชเลีย คารัส คารัส ฮะ What? โอ้โห สู่ขิดเลยลูกนี้ โอ้โห ลูก้าซูขิดป่ะ ใช่ไหมเรดบูลซาบวกโอ้ตายแล้ว โอ้ย ไปไอคอนก่อนเลยแล้วกันนะครับนะโหตอนนี้ไอคอแขกแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชักแย ชักแย ไปครับเปิดเปิดแบบที่เผลอ ขอไฟมาก่อน ไฟมาให้ได้ลุ้นก่อน โอ้โห โอเล่คุณน่า โซชา อะไรครับเนี่ย โอ้โห ส่วนใหญ่มันจะเป็นปีเก่าๆหน่อยนะครับนะ โอ้โห เธอเจ็บจี๊ดเลย มา สงสัยมันต้องมีตัวช่วยว่ะ โอ้เธอเจ็บจี๊ดเลย สงสัยมันต้องหารูปแบบ กูต้องเอาเซฟิรอสมาช่วยอะ เรียกดวงหน่อยวะ เจ้าพ่อแห่งการเปิดบวกแปดอะกูต้องเอามาแล้วแหละอะ เซฟิรอสยกนิ้วให้นะครับ เปิดมาไม่มีแม้แต่ผู้ใบเนี้ยแหละ ไฟมาแล้วครับ แล้วนับสาม สอง หนึ่ง เซฟิรอสจัดให้ครับ นี่เราต้องพึ่งเซฟิรอสแล้ว โอ้โหเฮีย วลาสิทธิ์ครับ ห้าพัน เอ็ม ฮะตีไปกลมๆโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้ นี่ขนาดเอาเซฟิรอสมาช่วยนะเนี่ย รีรีรีก่อน ยังไหวนะครับคอนเต้ยังไหวนะครับคอนเต้บอกโอ้โหเธอ เค็มปีเลย <laughs> ตอนนี้สี่สิบท่านด้วยนะครับโอ้โหเธอ เค็มปีเลยใบนี้แหละ แสนล้านครับนับหนึ่งสองสาม ไปครับกดที่นอหนูแสนล้านมันต้องมาแล้วไป อะ อลังลานาน่า โอ้เธอ เข็มปีเลยอะไรวะ โอ้ โอ้เธอเจ็บจี๊ดเลย โอ้โห หกถึงแปดครับเก้าสิบห้าบวก ว่าไม่ใช่แล้ว โอ้โหเธอ เข้มปีเลยเซฟิรอสยกนิ้ว เซฟิรอสไปเซฟิรอสไปพักดีกว่าว่าเซฟิรอสไม่น่าไหวว่ะ เซฟิรอสบอกช่วยไม่ไหวแล้วว่ะเจมลิกแบบบางทีแบบพี่แม่งไม่ไหวว่ะโอ้เธอฟอกไตด้วยเธอ มาใบเนี้ยตอเลสจบทุกอย่างจบขอเป็นตอเลสก่อนแล้วกันนะครับนะ บวกหกมาไง โอ้เธอ บวกหกมาไงเนี่ย พูดไม่มีผิด มาครับนะคอนเต้บอกขอตอเลสครับแล้วจัดให้ครับนับสามสองหนึ่ง ไปครับ ตอเลสเอ็นที โอ้โห กูยังพูดไม่มีผิดเลยโอ้อังเดปิโลโอ้เธอ เจ็บจี๊ดเลย โอ้ โอ้เธอ อย่าเปิดร้อยคนแต่เปโลออกประมาณหกสิบคนแล้ว อะไรวะ โอ้โหเธอ โหแล้วนี่ครับการ์ดที่เปิดได้นะ โอ้โห เอาจริงอะคอนเต้หน้าหลังจบรอบนี้คือคอนเต้คือบล็อกเพจไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ติดตามไม่คุยกับเจมส์ลิกต่อไปนะ นะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจมส์ลิกด้วยนะครับ